สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชวนชมรถ อีโคคาร์ทรงสวยๆ ปี สองพันสิบห้า มือเดียวป้ายแดง Nissan Almera ตัวท็อปสุดเลยนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับ มีประกันชั้นหนึ่งอีก เก้า เดือนครับ แล้วก็ตัวนี้เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ วิ่งมาโดยประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ ใครชอบสนใจนะครับ ก็ให้ผ่อนได้เดือนละประมาณ สี่พันแปดร้อย นะครับ เน้นหาไว้ใช้งานประหยัดอึดทนใช้กันได้ยาวๆแน่นอนนะครับ คุ้มสุดๆเลย ใครที่เน้นหารถเอาไว้ใช้งานผ่อนชิวๆได้ใช้นะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยครับ ให้เอาไปใช้งานกันได้สบายชิวๆนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ลองชมลองเช็คดูได้ชอบหรือเปล่าถูกใจหรือไม่นะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กระจกพับไฟฟ้า แล้วก็ขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานครบสมบูรณ์นะครับ เอาไปใช้งานกันครับตัวท็อปนะครับ ลองเช็คดูก็ได้นะครับว่าปี สองพันสิบสอง มีรายละเอียดออปชั่นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับ Nissan Almera นะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ แล้วก็ประหยัดแน่นอนนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ สภาพภายในเรียกว่าสวยแน่นมากๆเลย นี่เลยครับ มีล้อใส่ทรงมาให้เรียบร้อยสวยงาม จัดทรงไว้พร้อมใครชอบนะครับ เจรจาต่อรองไปดูรถทดลองนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาค่าตัวเงินสดนะครับ เจรจาต่อรองได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ คันนี้สวยจริงนะครับ ไมล์แท้วิ่งน้อย ปี สองพันสิบห้า ตัวท็อป ลองเช็คลองชมดูได้เลยครับ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ประหยัดได้ได้ใช้รถ แล้วก็อึดทนใช้งานกันยาวๆครับ ตัวนี้ทนมากๆนะครับ ลองเช็คดูได้เลย สนใจหาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สวยๆสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ปุ่ม Push Start Center Lock Airbag เอ บี เอส พวงมาลัย Multifunction กระจกพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า โอ้ ครบเครื่องคุ้มค่าในราคาแบบนี้ นี่ครับ สวยๆเลยครับ ถ้าใช่ถ้าชอบนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ ยื่นเอกสารรอรับรถได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกที่เครดิตดีประวัติดีนะครับ จัดไปเลยครับ ทุกอาชีพนะครับ ออกได้ขึ้นอยู่กับว่าท่านชอบและเครดิตดีหรือไม่เท่านั้นนะครับ ไปชมไปเช็คทดสอบได้เลยครับ สวยๆแบบนี้ เนียนๆเลยครับ เดิมๆ ใหม่มากๆนะครับ ขึ้นอยู่กับสมาชิกแล้วครับ ชอบและสนใจหรือไม่ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่อึดทนและภายในนี่กว้างมากๆนะครับ ต้องถือว่าเป็น อีโคคาร์ที่ครบครับ เพราะบางคัน อีโคคาร์จะตัวเล็กครับ อันนี้ตัวกว้างนะครับ ถือว่าใช้งานครบเครื่องคุ้มค่า เดินทางกันได้หลายคนไม่อึดอัดครับ ลองชมดูนะครับ คันนี้เข้าศูนย์ตลอดประวัติดีงาม ไปดูได้เลยครับ มีประกันชั้นหนึ่งติดอยู่อีก เก้า เดือน โอ้โห คุ้มครับ หาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อครับ รับประกัน ถ้าโกหกหมกเม็ดนะครับ ยินดีซื้อ